ในโอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญ ท่านประธานค่ะนิกรทกลกิจประธานสหกรณ์การเกษตรพร้าวจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
ท่านประธานนิกรทกลกิจจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับและโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพรตรีธัญพงศ์นายกกิ่งกาชาดพร้าว ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลแก่ธิดาข้าวหอมมะลิประจำปี 2557 ในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ
คือธิดาข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิค่ะนั่น
และอีกท่านหนึ่งจะเป็น
รองอันดับหนึ่งค่ะ
รองอันดับหนึ่งโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ
ค่ะ
ครับ ท่านผู้จะมอบรางวัลอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งสองท่านนะครับ ถ้ามีท่านใดท่านหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่กังขาว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่จะได้เป็นธิดาข้าวหอมมะลิประจำปี 2557 ครับ
ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ รายนามหรือชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้
ก่อนเราจะประกาศนะคะอาจารย์ไมตรีเดี๋ยวเรา
ครับผม ขอพูดถึงรางวัลครับ
ผู้เชิญรางวัลก่อนค่ะ
รางวัล
สำหรับผู้เชิญรางวัลนะคะเงินรางวัลค่ะว่าที่ร้อยตรีหญิงคณิษฐาคงวุฒิค่ะถ้วยรางวัลนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงกรวรรณปูสัญจรค่ะมงกุฎนะคะนางสาวแจ่มกมลจินาชิตค่ะและสายสะพายนะคะ คุณเอมชานุชไพรงามค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะอาจารย์ไมตรี แขกผู้มีเกียรติพร้อมกันหรือยังคะ
ลุ้นระทึกนะครับ
ค่ะก่อนที่จะไปประกาศขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้งสองท่านอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับและธิดาข้าวหอมมะลิ การจัดงานวันข้าวหอมมะลิและของดีอำเภอพร้าวประจำปี 2517 ได้แก่หมายเลข 5 ครับนางสาวเกษรินเบญวิจิตรครับ
ค่ะและ
และหมายเลข 10 นางสาวณัฐาสุนันทะจะเป็นรอง
ค่ะ ชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดาข้าวหอมมะลินะคะ
ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเรียนเชิญคุณนายมอบรางวัลชนะเลิศให้กับ ธิดาข้าวหอมมะลิและขอเรียนเชิญท่านนิกรทกลกิจมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งให้แก่สาวงามด้วยครับขอเรียนเชิญท่านนิกรนะครับ
ค่ะ ธิดาข้าวหอมมะลิประจำปีนี้นะคะนางสาวเกษรินบุญวิจิตรนะคะ
เป็นความชื่นชมยินดีนะครับกับสาวงามธิดาข้าวหอมมะลิ ประจำปี 2557 นะครับ
ค่ะเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะพร้อมด้วยสายสะพายถ้วย เกียรติยศและมงกุฎค่ะ
ครับผม นางสาวเกษรินบุญวิจิตรครับนางสาวเกษรินบุญวิจิตร และนางสาวณัฐฐาสุนันตารองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ค่ะน้องณัฐฐานะคะก็เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะก็จะได้รับเงินรางวัล 8,000 บาทนะคะพร้อมด้วย สายสะพายและถ้วยเกียรติยศค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็ได้